โอ้ โอ้ เฮ้ยเนาะ เฮ้ย เออ เออเกือบแล้วเกือบแล้ว กวดออกมาเลยกวดออกมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้คน โอ้ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ดาวไม่เคยเห็นน้ำทะเลครับ
เอาว่าตอนแรกสดบ่ มันมาชัดเลยวะ
อืม ดุนเดแลนด์อะไรสดให้
อ๋อ มาแล้วพ่อหนุ่มเสก สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เรามาถึงบ้านน้องลุงฟ้าแล้วนะคะพาพี่ดาวมาอาบน้ำบ้านน้องสาวกันหน่อยนะคะนี่ก็ไม่ มาจากบ้านน้องลุงฟ้าเป็นที่อาบน้ำเลย เพราะว่าอาบมาจากบ้านแล้วตุ๊กตากระโดดขึ้นกระโดดลงบ่อยเกินนะคะก็เลย
บัวบานออกมาแล้วบัวบาน
มอมแมมไปหน่อยนะคะตอนนี้ก็อาบน้ำอยู่นะคะ
ปีจ้างมายังทุกปีแหละก็เปิดเยอะ ปีบ่เปิดเว้ย จ้างมาครึ่งนึงบ่
เออ ร้อนเป็นไงบ้างลูกตื่น ถ้าลงมาทีแรกแล้วก็มัดนั้นน่าจะ
พี่บัวกันเลยขึ้นรถให้น้องดาวกันเลยเลียนแบบน้องดาวจ่อยเนาะ
เออ เออ
ลงรถทีนะทีละสองพันนะคะมีหน้าละพ่อเสือบอกว่าจะทำไฮโดรลิกให้พี่บัวเลย
มันมันเป็นเป็นตะขืนง่ายลูกเปล่าวะ
เป็นตาขึ้นง่ายแมนอันป้ากระถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก่อนป้ากะสิเฮ็ดคือกัน
เนี่ย
แต่ว่าป้าบ่เคยซื้อจากเทือ
ไอ้เมื่อวานนี่ป้าบอกว่าให้ไปบึงรถสิบเออลุงบอกว่าให้ไปบึงรถสิบแปดล้อไว้ทาแล้ว
ไอ้เยอะ สิบแปดร้อยอีกแล้ว
แต่ว่ามันหลายผลลิป้าเรียกบ่ถือ
พี่บัวนั่นได้สิบสอง
เออ
เออแต่ป้าดาวจะเอาสิบแปด
สิบแปดเลย
อย่าจกกันอย่าหยอกกัน
อืมอยากกระเทือนรถอยู่
อ่า
เดี๋ยวถาพี่น้ำถาพี่น้ำ
เดี๋ยวนี่แต่งชุดยืนใส่ชุดจะใส่
ชุดอยู่ทั้งรถพี่อัพคนพี่ลี่ชุดอยู่บนรถพี่อัพ
เอามาแต่งนี้ก็ได้บ้านลุงฟ้าเนี่ยมันอยู่ร่มอยู่ตรงนี้
อาบน้ำให้ลูกจังได้บ่ทั่วโต
มามามา เดี๋ยวมา อ๋อ
กินน้ำแน่นั่น ออกหมดเลยมื้อนี้
ออกหมดเลย
ท่านได้ย่อยซ้ำ
เอาจังสันลับย่ำมีรถจากของเจสิลึง
อืม
เออ
ผมผูกไว้เบิดมือละ ก็ธรรมดานะผม
หมูเจ้าสิได้งานหนักอยู่
ขึ้น เออ
ซ่อมเจซ่อมชื่นซ่อม
สามตัวเลย
ตามโตเลย
อาบนานๆหน่อย จะได้สบายสบาย
มาถอย มามา
นานๆสิลูก
อยากไปต้นเสาไฟเพิ่น
อืม
เฮ้ย
บักเป้เป้อยู่ดีป่ะนี่
ออกแล้วมันออก
ฮะ
ออกแล้วมันออกที่อยู่นี่
ออกคือเห็นเมื่อกี้สั่งอยู่เหมือนนั้น
ครับแต่แต่เพิ่นที่โทรอื่นมา แต่เพิ่นซอยซอยมาซอย ที่ต่างกันมา
ไอ้เหี้ย ไปเจอหนุ่มเสือลูก
ถอย
ฮะ เจอพี่หนุ่มเสกเหรอ
ปะ
หลายหลาย ชุดชุด
ปะปะ เฮ้ย บัว มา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  เบนมา
ไปลูกไป
เบน
อืม
เอา
อืม
ถอย มามามา
ถึงเวลาเดินหนีไปเลย
โอ้ย
บัวไอ้บัว โอ้ไปหาหนุ่มเสกเลย เออเจ้ากันนะนักเลงว่ะ อ่า
โอ้พี่บัวนะคะมี มีเอียงกอกก็เอิ้นเอียงกอกเจ้าของประจำโตก็เอียงมา
รับเสริมสวย
เอออะไรอะไรนะ
จัดการชุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้จัดการชุด
มาท่านมาท่านแหงมาท่านแหงกัน
เดี๋ยวรอเห็นก่อนเนาะ
เราแห่งก็ เอาเสียตัวเห็นเต็มต้นไม่ยังละลาย
อุ้ยบ่ได้บ่ได้เสือแพง
เออเสือแพง
แต่แต่ว่าเขาจะไปตอนนี้เล่นวะนี่ จะไปเล่นเหรอวะเขาใส่เหรอใส่เลยก็ได้
ไปเลยบ่
ใส่เลย
ดาวจะมาเอาไว้บ้านลุงฟ้ากินเพื่อแต่งชุดสามมัดจ่ายตังค์ด้วย จ่ายคะแนนด้วยนะคะสามมัด แบ่งให้พ่อบุญธรรมด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกทุกท่านนะคะ โอ้ ซุ้มเขียวนะคะ
โอ้ย
เลือดก็น้อลูกสาวนี่
เอาคือว่าใส่
เอาเลย
ชมพู่
ตามมัดเด้อ เอฟ ซี
นี่ หล่อเลย
เอากินก้อนน่ะนั่นกินพี่ตี น้องแม่บอน
กินก้อนนั้นเจ้าภาพต้อนรับ
โอ้
กินบาทดีเส้นไว้
สวัสดีค่ะพี่สกายสวัสดีนะคะ
อุ้มบุญชุดไหมบ่ ป้าตอนแรกสุดได้บ่ชัดบ่
ได้สดชาติอยู่
ปกตินะ
อะ ผ่านทางไหน ผ่านทั้งผ่านทั้งแม่แหม่มก็ได้ค่ะ
ชุดหล่อ
สามารถจ้า ผ่านทางแม่แหม่มเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
หรือจะให้อีกก็ได้ค่ะ อยู่บ้านอยู่บ้านอ้อยหมดแล้ว
น่ารัก
ไม่ขึ้นนานแล้วนานแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะพี่นกแก้ว ได้ค่ะได้ค่ะ
ตุ๊กตาเรานะคะ ลงจากรถกลายเป็นซุปเปอร์มี่เลยค่ะ ออกมืด ขึ้นรถออกมืด
วัวลูกวัว โอ้เอียงว่ะ
มีจักมัดดอกคุณน่ะ ค่ะแบกไว้ไข่แน่ เซเว่นไปแบกเอาไว้อีก หนึ่งมัดเป็นหกมัดเหลืออีกห้ามัดแบกออกมาไว้ ห้ามัด เอาหมดเลย เอฟ ซี ทั้งหมดมีกี่มัด แบกบ้านเอามากินหนึ่งเหลือเจ็ดเหลือเจ็ดใกล้เจ็ดมัดแล้วเซเว่นแบกออกมา ปูเด้อขายแล้ว ปูเด้อค่ะนะขายแล้ว
พระเอกนะคะ มาด้วยชุดเขียว เขียวแม่งฟูสิเนี่ย
ฮะ
แม่งพับ
โอ้โหเขาเขียวอย่าง แต่ก็เขียว
เขียว
เป็นสิบมัด เอาแบกมาเก้ามัด
เออ
ถ่ายรูปคู่สวยมากคุณนะ
ถ่ายรูปคู่สวยมาก
ถ่ายรูปคู่พูดเนี่ยคุณยายอุ่น
สิบมัดเหลือเก้าเซเว่นแบกออกมาเก้า เพราะว่ามากินแล้วมัดนึง
กินอยู่ดิกินอยู่นี่
นี่นะคะลูกสาว
ไปของไหนกันไปของนั้นล่ะค่ะมา
ขอบคุณชุดสวยๆแม่ๆนะคะขอบคุณชุดสวยๆแม่ๆส่วนฝั่งนู้นก็
เหลืออีกจังมัดแล้วไปกับของสั่งไง เซเว่นไปนับเหลือกี่มัด ขอบคุณค่ะนับอีกสองมัด
เจ้าไม่ได้ไล่สุดเลย
บ่มันไหลบ่ก็ได้ครับ
เหลืออีกจังมัดนะ
ถอยถอยหน่อยถอยถอยหน่อยถอย มาถวายปัจจัยให้ทางวัดนะคะ เพื่อทำห้องน้ำอหย่าง โอ้ไฮโซต้องมีกระเป๋าน้ำ
เดี๋ยวรอดู กระเป๋าอะไรถือกระเป๋าอะนะ
อืมกระเป๋าขออันนั้นตัวเนาะขอติบ
ชุดใหม่เลยบ่นี่
อุ้ยชุดใหม่มาแต่เฮียนเจ้านั่นแหม่
อ๋อ
ของเจ้าบ่ได้ตีของเจ้าได้ชุดแบบใด
ได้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 
ของของนาโน่คือกันบ่จังสี่บ่
บอนะเดี๋ยวบอครับ
ลาลาถอยออกมา
เดี๋ยวรอดูบัวแต่งตัวเสร็จนะครับผม
ถือกระ